นับว่าเป็นเวลาหลายปีกับเกม Forsaken เราได้กลับมาเยือนเกมนี้อีกครั้งแล้วนะฮะได้ข่าวว่าเขามีอัปเดตใหม่ <laughs> มันจะเป็นอะไรกันนะ แน่นอนอยู่แล้วมันก็ต้องเป็น Two Time Rework นั่นเองสำหรับน้องๆหนูๆอะ Two Time อาจจะเป็นการ Rework ใช่ไหมฮะ แต่สำหรับเรา มันคือตัวใหม่เลย <laughs> เราไม่เคยเล่น Two Time ด้วยซ้ำอ่ะ Two Time ถึงเราจะไม่เคยเล่น แต่เราจำได้ว่าเขาเป็นตัวละครที่มี 2 ชีวิตใช่ไหมฮะ แค่นั้นปะมี skill อะไรไหมเราไม่รู้นะฮะ ใครรู้อะไรก็พิมพ์ได้ แต่ในตอนนี้เขาทำการ rework เปลี่ยนใหม่ อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เลยเลย ซื้อมาก่อนแล้วกัน เอีย ซื้อเลยเอาซื้อดีครับเย้ นี่ก็คือเราได้ตัวใหม่แล้วใช่ไหมระหว่าง killer มีอะไรใหม่ๆอะฮะนี่เกมนี้เขาไม่ค่อยอัปเดตฝั่ง killer เลยเนาะ <laughs> โอ้ช่างน่าเศร้าเหลือเกิน อยากจะเป็นฆาตกรแต่ฆาตกรก็ช่างหน้าซ้ำๆซื้อ skin ยังไงวะงี้ใช่ไหมเรามีเงินอยู่เท่าไหร่ 1,300 ซื้ออะไรดีได้บ้างเนี่ย skin เนี่ยโอ้อันนี้ดีจังคืออยากเห็นว่ามันหน้าตาเป็นไงอ่ะขอดูได้ป่าวอ่ะถ้าจะให้ซื้อเลยมันก็ยังไงอยู่นะฮะยูเล็ก อยากลอง skin อู้สปริง <laughs> เอาหวานแหววสุดๆไปเลยเฮ้ยผู้ชอบอันเนี้ยทุกคนวิปปิ้งปะ1,000 แพงเอาเรื่องนะฮะมันมีปีกด้วยอ่ะว่าแล้วก็จัดอันนี้มาเลยติดปีกให้ Two Time หากทุกคนกำลังมองหาร้านซื้อขายไอเทมจากเกม Roblox ที่ดีๆ และปลอดภัยสักร้านหนึ่ง ผมขอแนะนำ Bew PaKorn Shop ร้านที่มีไอเทมจากเกมดังๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่อย่าง Anime Ranger X หรือเกมแนวอนิเมะอีกหนึ่งเกมที่กำลังมาแรงอย่าง Arise Crossover ไม่ใช่แค่นั้นเกมเก่าแต่ยังดังอย่าง Blox Fruits ร้านนี้ก็มีไอเทมให้บริการมากมายเช่นกัน ทั้งหมดที่พูดมาเป็นเพียงแค่เกมเล็กๆน้อยๆจากทางร้านเท่านั้นนะฮะ ยังคงมีเกมอื่นๆอีกมากมายให้ทุกคนได้เลือกดู และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้อยากซื้อไอเทมในเกม แต่อยากเติม Robux ที่ราคาถูกกว่าเติมเอง ร้านนี้ก็มีบริการเช่นกันนะฮะ พูดมาขนาดนี้แล้วใครที่มีความสนใจก็สามารถที่จะคลิกตรงนี้ไปได้เลยนะฮะ1x 1x 1x โอ้โห เปิดมาก็ด่านใหม่เลยเว้ยเฮ้ยกระทูไทม์ที่ไม่ได้อ่านข้อมูล skill มา <laughs> คนเป็นเซียนเขาต้องอ่านข้อมูลกันไหมฮะ ต้องอ่านเนาะ <laughs> ไม่ทันแล้วอ่ะไอเดี๋ยวนะไอ้ skin เรามันมีปีกไม่ใช่เหรอเราจำได้ว่าเราซื้อมาในราคา 1,000 บาทเห็นจะได้มันมีปีกตรงนี้ตอนนี้ปีกผมหายไปไหนครับ <laughs> หลอกหรือเปล่าเนี่ยโอ้ดาบโอ้โห AWM ผมสามารถที่จะชักกระบอกนี้แล้วก็ยิงฆาตกรเลยได้ไหมคือเชื่อว่าด้วยกระบอกนี้นัดเล็กๆเท่านั้นฆาตกรเกิดใหม่แน่ๆเอ้าเพื่อนจับแขนแล้วเราควรทำไงไอ้ Two Time จะเดินมาเป็นแค่ตัวเกิดใหม่ไหมอ่ะมันมี skill อะไรหรือเปล่าเราไม่รู้อ่ะเราคือมือใหม่แบบสุดๆอู้มีการจีเฮ้ยเฮ้ยแต่เราว่าไอ้คำว่า dagger นี้ไม่ใช่การช่วยเพื่อนแน่นอนมันคือการแทงแล้วก็ต้องแทงฆาตกรใช่ไหม เฮ้ยอย่าโอ้โหชัดเลยแต่มันสั้นจึ๊กไปหน่อยฮะมันคือมีดสั้นนะ อ้าวเพื่อนล้มเลย ในเมื่อ dagger กำลัง cooldown อยู่นะฮะก็ไปดูที่ skill ที่ 2 อย่าง cross น่าจะเป็นการล่องหนล่องหนเพื่อหนีฆาตกรเงี้ยเหรออ๋อ งั้นก็ไม่จำเป็นต้องใช้หรือเปล่าเราอยากจะจวกแบบนั้นโอ้นี่กูดูทามเหรอขอจวกด้วยเฮ้เจอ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 อย่า เฮ้ยมันโดนยากจังวะแล้วอานี่คืออะไรอลิทั่วเหรอ โอ้โอ้ โอ้โอ้อะไรวะตอนนี้ Two Time Rework ตัวนี้มันยังมี skill การเกิดใหม่อยู่ไหมอะถ้ายังมีเราอาจจะไปแบบแทงใกล้ๆแล้วก็รอเกิดใหม่ก็น่าจะได้ปะอ๋อความคิดค่อนข้างแบบใช้ได้แล้วมันอยู่ไหนอยู่นี่จุ๊บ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 ฮะฮะ ขอเล่นด้วยขอเล่นด้วยขอเล่นบ้างเออเฮ้ย ฆาตกรนี่น่าจะมือใหม่ไหมเนี่ย คือแบบทุกคนค่อนข้างจะมูลี่ฆาตกรแล้วอะแต่ในเมื่อฆาตกรมือใหม่ขนาดนี้เรายังแทงฆาตกรไม่โดนเลยเรานี่มือใหม่ยิ่งกว่าฆาตกรเข้าไปอีกอะฆาตกรผมจะแทงคุณย่า เอากด P skill โอ้แต่มันจะกด Q ได้อยู่อะหรือว่าใช้คู่กันได้หรอ นี่นะเฮ้ยใช้คู่กันได้โอ้โหล้มไปเลยและหลอดอะไรวะเนี่ย operation มีไว้ทำไมอะของเราหรือของเขาน่าจะของเราจีสีแดงเยอะๆๆนี่ฆาตกรผมถามทีนะฮะนี่มันสนามเด็กเล่นใช่ไหมคุณไม่คิดจะฆ่าใครเลยเหรอฆ่าเราได้ก็ได้นะน่าสงสารไงก็ไม่รู้มันอีกแค่40วิเองฆาตกรสู้หน่อยฆาตกร เอามันโดนแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยเจอเฮ้ยอย่าเราอย่าแล้วก็ dagger ชุบนี่จังหวะนี้แหละอ่ะของเราและชัดเลยมันจะเต็มหลอดแล้วฮะช่วยอะไรไม่รู้ <laughs> ยื้อผมหลบแล้วครับเราต้องรอจังหวะที่เพื่อนสวนแล้วเราก็ไปสวนบ้างเราสวนเองคนเดียววืดแต่เราชอบไอ้ตอนที่เรากด E ฮะไอ้ท่า cross อะแล้วก็กดตัว Q อะมันเหมือนจะพุ่งไปได้ใช่ปะถ้าเกิด Q ปกติมันไม่พุ่งฮะไอ้แบบ E อะเท่กว่าว่ะเนี่ยมันขึ้น invisibility ด้วยแปลว่าเราหนอยู่ปะฆาตกรน่าจะไม่เห็นก็ นี่ไงโดนโอ้เต็มหลอดแล้วทำไงต่อเพื่ออะไรเรียกดาบเสกดาบเสกปีกไม่ใช่โอ้เจ็บแขนเงียบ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  นี่ขนาดไม่ได้อ่าน skill เนี่ยเรารู้สึกว่าเราเริ่มเล่นเป็นแล้วฮะ skill มันไม่ยากเท่าไหร่ก็แค่วิ่งจ้วกวิ่งแทงล่องหนแล้วก็แทง <laughs> แต่เจ้าลิทหัวนี่ยังไม่เข้าใจว่าไอ้ทำอะไรปักไว้ตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้จบแล้วทุกคนฆาตกรมัน easy ไปหน่อยเฮ้ยแต่สำหรับเราในตอนนี้เราว่าเราอ่าน skill ก่อนดีกว่าฮะอย่าง dagger อู้นี่ไงว่าถ้ามัน damage 25 damage ถ้าแทงข้างหน้าโอ้แล้วก็มีเพิ่มเลือดด้วยเหรอเพิ่มเลือด10ถ้าแทงเป็น backstab 35 damage เลยนะฮะแรงโคตรเพิ่มเลือด20เนี่ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้แต่มันสั้นไปหน่อยมันต้องคู่กับ skill นี้ cross skill E เนี่ยเราจะกลายเป็น footstep หรือก็คือล่องหนใช่ปะไม่น่าล่องหนนะแต่มัน invisibility 3เลยนะอ้อมีนี่ด้วยฮะไอ undetectable 1อู้อ้าวล่องหน15วิแล้วอะไรไม่รู้อ่านไม่ทันอ้าวลืมอ่านลิ้นหัวด้วยโอ้โหครูคิดมาด่านเก่าไปจุ๊บจุ๊บจุ๊บจวกเขาดีกว่าเกมนี้นะฮะเราชอบอย่างเดียวเลยก็คือเราแยกไม่ออกระหว่างฆาตกรกับผู้เล่นอ่ะมันแยกยังไงมันหน้าตาคล้ายๆกันหมดเลยอ่ะอ๋อมันมีชื่อไว้เฮ้ยโอ้โอเคเราควรปั่นนะไหมยังเหมือนเดิมเปล่าโอ้โหเหมือนเดิมงั้นก็ easy แล้วแหละเราเซียนอันนี้มากเลยปั๊บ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 เป็นไงเขาน่าจะอัปเดตอันนี้ใหม่หน่อยนะปั่นอย่างเดียวมันก็ยังไงอยู่แล้วฆาตกรไปไหนอ่ะ นั่นบ้านใครวะเรารู้สึกว่าตอนที่เราเล่นครั้งแรกไม่มีอันนี้อ๋อ ถึงจะเป็น map เก่าแต่รู้สึกว่าเขาจะปรับ map ใหม่ด้วยนี่หว่านี่ไงฆาตกรฆาตกรเฝ้ายาโอ้โหโอ้โหฆาตกรนิสัยไม่ดีเลย <laughs> ไม่เห็นแล้วใช่ไหมล่ะเฮ้ย ยาไม่โดน <laughs> แม้จะไม่รู้ว่าเจ้าลิทั่วมันทำอะไรได้ก็ตามแต่เราก็ต้อง ปึ๊ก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  คล้ายๆกับการสักยันต์ ฆาตกรเริ่มแล้วโอ้โหเขาทำให้เราตายใจทำเป็นเชิงแบบว่าผมไม่เล่นนะครับผม AFK คุณมาทำอะไรผมเลยก็ได้แต่จริงๆไม่ใช่แม่งหลบเก่งตอนที่เรา dagger เข้าไปมันเอียงซ้ายหน่อยหนึ่งด้วยเห็นไหมฮะมันเอียงแบบฟุบฟุบนิดนึง มันทำเชิงแล้วหนไม่เห็นผมแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ผมว่ามันเห็น เนี่ยนั่นชัดเลยมันเห็น Invisibility 3 ไม่ช่วยอะไร อะไรอ่ะ มันเอาแล้วอีก45วิเองคือขอแทงสักครั้งได้ไหมอยากรู้อลิทั่วมันทำอะไรได้แล้วว่ามันต้องเอาไว้คู่กับเจ้าค่านั่นแน่เลย Operation เมื่อกี้ใช่ปะ มันเต็มอ่ะมันต้องเกิดอะไรสักอย่างหนึ่งกับเจ้านี้แหละแต่เราไม่รู้ เฮ้ย ยะ <laughs> Two Time นี่ไงมันคือเซต spawn จริงๆด้วยอู้ตัวนี้อีกแล้วฆาตกรมีน้อยนะในเมื่อเราเข้าใจ skill แล้วยังไงเราก็ต้องเกิดใหม่ให้ได้อะครั้งเนี้ยอยากจะเกิดใหม่ตรงนี้จุดที่มีร่มไม้โอ้ยตกใจหมดเลยเพื่อนเรารู้แล้วว่าตอนนี้เราใช้ skill วืดมากโอเคยอมรับว่าไม่เก่งทางเดียวคือให้เพื่อนสักคนหนึ่งที่เก่งกว่าเราทำให้เขา stun แล้วเราก็มา stun ตามอันนั้นจะเป็นอะไรที่ง่ายสุดแล้วหรือไม่ก็จังหวะที่เพื่อนโดนฟันอันนั้นก็น่าจะได้อยู่โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยชึบนี่แหละจังหวะนี้แหละแล้วก็ฮึบโอ้โหวืด <laughs> เฮ้ยอันนี้โดนเป็นหมู่คณะ ทำไมโดนเราคนเดียวอะอ๋อจับแขนแล้วรู้สึกแขนหนักไปข้างหนึ่งอ๋อจัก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 แวบแล้วก็ invisibility ฮ่าฮ่าโอ้โห ผมมึนโอ้ยเพื่อนมันเต้นยิบยิบอะไรกันวะตรงนั้นอ่ะแล้วจอเราก็เป็นอย่างเงี้ยทุกคนดูเดมันแบบเจอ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 นะฮะเจอเจอนะฮะก็ได้สตันมาให้หน่อยได้ปะเอ้าอันนี้ปกป้องเราปะแล้วก็ต้องลอง โอ้เขาปกป้องเราจริงด้วยแต่เราจะจิ้มยังไงเข้าชึบโดน โอ้โอ้ skin เขาเท่จังเลยอุ้ยยา เอากดผิดเอา โอ้แต่น่าจะเป็นของดีโอ้ดีนี่นะได้กดผิดแต่ได้ดีหรือเปล่าอ๋อเจ็บเลยผมเจ็บจริงนะทุกคนเหลือ16ในแป๊บเดียวเมื่อกี้ยัง80อยู่เลย <laughs> ดีนะที่เอายามาด้วย โอเค แล้วข้างนอกมันอะไรวะน่ะทำไมมันวุ่นวายขนาดนั้นนะ นี่นะทุกคน ไปข้างหลังแล้วก็พุ่งไปข้างหน้าปั๊บโดนเต็มๆโอ้ได้อยู่เสร็จแล้วไปก็เยอะอยู่นะเนี่ยแต่ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ได้เกิดใหม่แล้ว อ๋อยังไงก็ต้องขอเกิดใหม่ให้ได้สักรอบแล้ววะเฮ้ย ชึบชึบเราเก่งในเรื่องนี้ที่สุด อ่ะฮะเวรแล้วไม่ใช่รู้สึกไม่ใช่รู้สึกมั่ว โอ้โอ้ก็ยังได้อยู่โอ้โอ้นี่ปะโอเคเสร็จแต่เหมือนจะมีคนมาหัวเราะใหญ่เลยหัวเราะใหญ่เลยแล้วเพื่อนไปได้หมดแล้วพ่อมดแฮร์รี่พอตเตอร์โดนไปซะไม่โดนว่ะ <laughs> โอ้จะเป็นเราที่โดนเองอะเด้พ่อมดจ๋าไปด้วยกันได้ไหมโอ้โดนจริงแต่ถ้าเกิดเราแทงเขาสักทีหนึ่งเราก็ได้เกิดใหม่แล้วปะมันต้องเสี่ยงไหมทุกคนงานนี้ เพื่อการเกิดใหม่ทุกคนเพื่อการเกิดใหม่ฮึบชบโอ้ ไม่ ไปก่อนนั่นไงนั่นไงนั่นไงเขาไม่เห็นแล้วนะฮะ หรือบางทีก็เห็นแหละแต่คงไม่ใส่ใจคงเห็นเราเป็นเพียงแค่หมูในอวนใช่ไหมล่ะ แต่ไม่หรอกนะเราเอาจริงแล้ว ฮึดย่าเต็มเต็มเป็นไงล่ะฮ่าไอเวนนี่แม่งรู้มันรอเลย เนี่ย ทำไมมีแค่เรา แวบ อ้าว ทะลุกำแพงได้ด้วยเหรอลุ้นนะตอนนี้น้องคงลุ้นเลยดิพี่เมื่อไหร่พี่จะเกิดใหม่วะน้องๆครับพี่เองก็ลุ้นเหมือนกันว่าพี่ได้เกิดใหม่เมื่อไหร่ <laughs> เพื่อการเกิดใหม่แล้วก็ดักรอฆาตกรทำไมเขาคุยกันแล้ววะหรือว่าเขาเป็นเพื่อนกันถ้าเป็นเพื่อนกันก็ไปตบฆาตกรเลยไป ฆาตกรเป็นมิตรซะด้วยแล้วทำไมเป็นมิตรขนาดเนี้ยคือแบบอยากเกิดใหม่ไง ตีผมได้ปะล่ะ ตีเถอะนะขอร้องมันกลายเป็นเกมหาเพื่อนมาแต่เมื่อไหร่ในเกมนี้ฮะมันไม่ใช่เป็นเกมที่แบบเชือดกันเยอะจัดการงานดีเอาดีเอาวันนี้นะเพื่อนโอ้เป็นไงกันบ้างโอ้ฆาตกรเกิดเป็นฆาตกรก็ไม่ดีเท่าไหร่เนาะจริงๆไม่ได้เป็นใช่ไหมล่ะรู้ๆนะชุบนี่แหละ <laughs> จริงๆไม่ได้เป็นใช่ไหมล่ะเมื่อกี้แค่สะกิดเมื่อกี้อะไรไม่รู้ติดหลังคออ่ะน่าจะยุงฆาตกรคือแบบว่าผมขอกระชวกทีเดียวได้ปะแล้วแบบเกิดใหม่ <laughs> นี่นะเต็ม เกิดใหม่เว้ยฆาตกรฆ่าฉันที ขอร้องฆ่าฉันทีขอร้องอีก10 วิโอ้ไอ้ฆาตกรใจบุญเอ้ยรอเกิดใหม่คือสวรรค์หรือไง โอ้ยฆาตกรเสียชาติเกิดใช่ไหมไม่คิดเลยว่าอุปสรรคในการเกิดใหม่ของเรามันจะยากเย็นขนาดนี้หวังว่ารอบนี้ฆาตกรจะไม่กินผักนะแต่เหนือสิ่งอื่นใดหวังว่าฆาตกรจะไม่เก่งด้วย ฮึบนี่นะ เอ้าไม่โดนอีกแล้ววะอะไรวะเกมเนี้ยใจเย็นใจเย็นอย่ารีบร้อนพ่อตมวยอยู่นี่ ต่อยเลยพ่อตมวยอุ้ยแทงด้วยโอ้ได้แล้ววู้ฮู้ครึ่งทางทำไมต้องเล่นเราอะทำไมอะ ทำไมถึงไม่เล่นคนอื่นอะไม่เข้าใจนักเสี่ยงโชคเสี่ยงได้ยังถ้าเสี่ยงได้แล้วยิงปืนใส่มันเลยเอาเลยไอ้ร่างปลอมเหรอร่างปลอมมาได้แต้มอยู่นี่ นี่ไงได้ความหวังในการเกิดใหม่ของเราจะมาแล้ว แต่เพื่อนเราเหลือแค่3 คนแล้วอะตอนนี้มันวิ่งตามเราแล้วเนี่ยอู้ เพื่อน2 คนจ๋าช่วยหน่อยจ้า ได้แล้วฮ่า เท่านี้เราก็จะเกิดใหม่แล้วใช่ไหม โอ้ยเจ็บแผลเลยอ่ะแล้วไงอ่ะแล้วไงแล้วไงเราเกิดใหม่แล้วเราไม่กลัวอะไรแล้วแล้วเพื่อนเราไปไหนหมดวะตอนนี้เหลือแค่คนเดียวเท่านั้นเหรอ โอ้ยก็รู้ว่าจะเกิดใหม่ได้แต่ก็ยังไม่อยากเกิดตอนเนี้ย อ่ะเนี่ย <laughs> แต่ที่สุด skin ที่ซื้อมาราคา 1,000 บาท ปีกมาแล้ว แล้วทำไมเรามีเลือดแค่ 40อ่ะทุกคนร่างเกิดใหม่ครับผมมีปีกแล้วครับ ผมบินพับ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 ตึ๊ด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 อ่ะแต่มีหน้าหมด เฮ้ยดักตรงนี้เลย แล้วก็ชึบ นี่ไงอ่าฮะมีการเสกแล้วไงอ๋อ ชอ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 เราว่าเราแย่แล้ว มีความรู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวแต่เหลือเวลาแค่ไม่ถึงนาทีแล้วนี่ว่าถ้าเราเอาตัวรอดได้เราก็จะชนะเก็บ stamina นิดหนึ่งอย่าเข้ามานี่แหละเป็นไงล่ะไม่โดนไม่โดน <laughs>
Все будет, как решит монолог твоей души.